หลังจากยืดเยื้อมานานครับมันจบแล้วครับสำหรับดาร์วินนูนเยสครับตอบตกลงไปอัลฮิลาลเรียบร้อยแล้วใช้คำว่ารอไปได้เลยก็ได้นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับดีลที่ไปตกลงกับทางอัลฮิลาลนะครับได้เงินเท่าไหร่ได้ค่าตัวเท่าไหร่ได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่รวมไปถึงเรื่องที่ว่าเรามาระบายความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของดาร์วินนูนเยสกันหน่อยโชคดีไอ้น้องเอ้ยขณะที่บาโกล่าครับเป็นชื่อที่โผล่เข้ามาใหม่ครับว่าถ้าวืดอีซัคลิเวอร์พูลอาจจะหันไปหาบาโกล่าและเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจผมสรุปรวบรวมมาในข่าววันนี้สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่เจ็ดสิงหาคมกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนี่เลยครับไข่ทิมเมอร์ by ไข่กูมิ่งนั่นเองนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายนวัตกรรมใหม่นะครับออกแบบสำหรับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะโปรโมชั่นแปดเดือนแปดมาแล้วครับวันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหมเตรียมตัวรอเลยนะครับเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท วันที่แปดถึงวันที่เก้านี้นะครับคือของแท้กดที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เนี่ยเพื่อนๆจะเจอกับของแท้แน่นอนไม่เจอของปลอมแน่นอนเพราะเป็นช่องของไข่กูมิ่งและที่สำคัญนอกจากไข่กูมิ่งนะครับยังมีตัวของไข่ Deep Cleanser นะครับน้องชายหอมสะอาดไม่เหม็นอับต้องไข่ Deep Cleanser นี่ก็ลดเหลือ หนึ่งพัน อ่าเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นและถ้าซื้อเป็นคู่นะต้องบอกเลยว่าซื้อเป็นคู่ก็จะได้อีกราคาหนึ่งอีกครับนี่ถ้าซื้อเป็นคู่เป็นราคานี้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทคุ้มมากๆใครที่สนใจลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้ไปสั่งซื้อได้เลยรวมไปถึง Control หกสิบหก นะครับกับดักยุงตัวเทพนะครับใครที่ต้องการ หากับดักยุงดีๆหนึ่งตัวนะฮะเสียบทิ้งไว้ที่บ้านค่าไฟเดือนละสิบกว่าบาทเท่านั้นแต่ดักยุงได้แบบเป็นเบื่อยุงหายไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้การันตีโดยที่ผมที่ใช้งานแล้วนะครับ Control หกสิบหก สนใจนะครับสั่งซื้อได้ง่ายๆนะครับโทร ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง หรือสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์แฟนเพจ Facebook ตามที่เห็นในภาพนี้ก็ไปสั่งซื้อไปพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยหรือตะกร้าที่ผมแปะไว้ให้หลังจบคลิปวิดีโอนี้มันจะมีตะกร้าไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยนะมันมีตะกร้าด้วยเหมือนกันก็สามารถดูได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวของดาร์วินนูนเยสกันเลยดีกว่านะครับแหมเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อวานนี้ถือว่ามันคืบหน้าเร็วมากเราเห็นกลิ่นกลิ่นมามาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วแหละว่าน่าจะจบกับอัลฮิลาลแต่เมื่อวานนี้มันเป็นวันที่จบทั้งเรื่องค่าตัวและจบทั้งเรื่องสัญญาส่วนตัว โดยเราต้องให้เครดิตกับโรมาโน่ก่อนแหละครับตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ำๆบ้านเราเนี่ยโรมาโน่มาคนแรกเลยนะครับว่า ทางนูนเยสเนี่ยนะ จ่อแล้วเพราะว่า อยู่ดีๆอัลฮิลาลครับมาตกลงค่าตัวกับลิเวอร์พูลได้ ในค่าตัว สี่สิบหก ล้านปอนด์หรือ ห้าสิบสาม ล้านยูโร สี่สิบหก ล้านปอนด์ที่ว่าเนี่ยครับเพื่อนๆคือเงินต้นอย่างเดียวนะ ยังไม่รวม add-on ซึ่งมี add-on อีกก้อนหนึ่งครับยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ add-on อีกก้อนหนึ่งแต่มีการคาดการณ์กันนะว่า add-on อีกก้อนเนี่ยน่าจะประมาณสิบล้าน ก็คือรวมแล้วจะจบที่ประมาณห้าสิบหกล้านปอนด์ นะประมาณนี้หรือประมาณสักหกสิบห้าล้านยูโรอะไรเทือกๆนี้นะครับนี่คือตัวเลขที่จะจบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพวกนักข่าวระดับ tier top ยังไม่มีใครบอกตัวเลข add-on ว่าเท่าไหร่อ่ะผมยกตัวอย่างว่าอย่าง พอจอยส์เดวิดออนสตีนโรมาโน่เนี่ยพวก tier ดังๆเนี่ยบอกแค่ว่าเงินต้นอ่ะสี่สิบหกแต่ add-on อ่ะยังยังไม่มีตัวเลขออกมาแสดงว่าเขายังปิดอยู่ดังนั้นรอครับเดี๋ยวอีกวัน สองสาม วันเราอาจจะได้เห็นตัวเลขที่มันสะเด็ดน้ำว่า add-on เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะทราบตัวเลข อีกทีหนึ่งทีนี้เรื่องสัญญาส่วนตัวครับในเวลาถัดมาก็คุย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 อยู่ดึกๆบ้านเราครับก็ตกลงได้ครับสัญสัญญาส่วนตัวที่ อ่า เท่าไหร่อ่าสามปีอ่าเอาเอาระยะสัญญาก่อนครับสามปีครับที่จะเซ็นกับทางอัลฮิลาลนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ย นะยังไม่มีสื่อระดับท็อปรายงานนะครับแต่มันมีอเล็กคูกับเบนเจคอบที่บอกว่าได้ประมาณสัก สี่แสน สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็มีบางสื่อเหมือนกันบอกว่าไปได้ทราบอีกที่หนึ่งมาน่าจะได้ประมาณสัก สามแสนหก ปอนด์ สามแสนหกหมื่น ปอนด์ จะ สามแสนหมื่น จะ สามแสนหกหมื่น หรือ สี่แสน ปอนด์เนี่ยก็เยอะทั้งคู่ครับ อยู่กับลิเวอร์พูลได้ประมาณแสนสองถึงแสนสี่ไปนู่นได้ สามแสนหก แต่วงเล็บให้ดีนะครับฟังผมให้ดีนะ ไปซาอุดิอาระเบีย ซาอุดิอาระเบียไม่มีภาษีเก็บกับคนทำงานโดยเฉพาะพวกนักฟุตบอลอะไรแบบนี้ที่มาจากต่างชาติไม่เก็บนะครับดังนั้นไอ้ สามแสนหก หรือ สี่แสน ก็ตามที่นูนเยสจะได้ถ้ามันเป็นตัวเลขตามนี้นะถ้าวงเล็บไว้ก่อนนะ ก็เป็นตัวเลขที่สูงมากๆเพราะไม่ต้องหักภาษีแล้วนี่คือตัวเลขเน็ตๆเพียวๆผมยกตัวอย่างว่าอย่าง ซาร่า ฟันไดอ่ะซาร่าได้ สี่แสน ฟันไดได้ สามแสนแปด อะไรเงี้ยสมมุตินะ ตัวเลขมาประมาณนี้แต่พวกนี้ยังไม่หักภาษีนะ ตัวเลขที่เราเห็นในอังกฤษส่วนใหญ่จะยังไม่หักภาษีแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวเลขอะไรก็ตามที่มันมาจากฝั่งฝั่งซาอุเพื่อนๆอนุมานการได้เลยว่านั่นคือตัวเลขแบบเพียวๆ สี่แสนเพียวๆโอ้โหก็เป็นตัวเลขที่ ดีสมน้ำสมเนื้อเวลาไปคือคุณไปเล่นซาอุทั้งทีอ่ะ ออกจากยุโรปทั้งทีคุณก็ต้องได้เงินประมาณนี้แหละถ้าจะไปทั้งทีซึ่งเข้าใจได้ทีนี้ครับเขาบอกว่านูนเยสเตรียมอำลาเพื่อร่วมทีมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะไปตรวจร่างกายกับอัลฮิลาลที่เยอรมนีเพราะว่าตอนนี้อัลฮิลาลนะครับกำลังตั้งแคมป์ฝึกซ้อมอยู่ที่เยอรมนีนะครับอ่ะทีนี้มีประเด็นเรื่องค่าเหนื่อยพูดไปแล้วเนาะเอาเรื่องความรู้สึกถึงนุ่นนิดนึงแล้วกันนะฮะนุ่นเอ้ย ผมแสดงความเห็นเนี่ยผมเขียนบทความเนี่ยไว้ในเพจตัวเองด้วยไปอ่านกันได้แต่ว่าผมสรุปแบบนี้ความรู้สึกผมนะ นุ่นมันเหมือนรถไฟเหาะ มันทำให้เรา ตื่นเต้นไปกับมันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายทำให้เรารู้สึกอินไปกับมันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายนะครับน้องนุ่นเนี่ยนะน้องนุ่นของเราเนี่ย จำตั้งแต่วันแรกที่มาได้ไหมครับนัดแรกๆนัดที่สองโดนใบแดงเนี่ยสุดแกจะสุดโต่งในทุกรูปแบบ passion การเล่นในสนามมีวิ่งไล่บอลโน่นนี่นั่นนะครับเออเห็นแล้วแบบน่าเชียร์ ลุคภายนอกดูเท่อีก เป็นเป็นคนที่แบบมันดูเท่อีกอ่ะแฟนบอลชอบเชียร์รัก สุดในทุกๆอย่างอ่ะหรือ อ่ะ ตอนที่อยู่กับเราอ่ะ โอเคไอ้เรื่องไม่คมเดี๋ยวเรามาว่ากัน แต่ประตูสำคัญก็ชอบยิงนาทีท้ายให้เรากับเราถึงสามครั้งที่เป็นสำคัญด้วยกับการได้แชมป์ของเราเนี่ยมียิงนิวคาสเซิลเราน่าจะจำกันได้มียิงฟอเรสต์แล้วก็ยิงเบรนท์ฟอร์ด มีประตูสำคัญให้เห็น นะครับ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มัน passion มันดีๆอ่ะ หรืออันเนี้ย ตอนโชต้าเสียชีวิตไปถึงงานศพคนแรกที่โปรตุเกสคนแรกๆสีหน้าท่าทางการแสดงออกมา ไม่ได้แสดงแบบไม่จริงใจอ่ะแต่มันเป็นการแสดงออกมาว่ารู้สึกยังไง ก็แสดงออกไปแบบนั้นน่ะนี่คือนูนเยสตอนยิงได้ในเกมอุ่นเครื่องจำได้ไหมทำท่ากดโชต้า แล้วก็ชี้ไปบนฟ้าคือเราเห็นสีหน้าว่าอันนี้คือจริงใจมากๆแม่งเป็นคนจริงใจอ่ะนะครับแล้วก็ ไอ้วันสุดท้ายเนี่ยที่เล่นกับล่าสุดกับบิลเบาเนี่ยเราเห็นสีหน้าท่าทางเราพูดกันเลยเฮ้ยทำไมลักษณะท่าทางมันเหมือนคนว่าจะไปแล้ววะมันดูแบบมันดูยิ้มให้แฟนบอลแบบจริงใจโคตรๆว่าผมจะไปแล้วนะขอบคุณมากๆสามปีที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ย ท่าทางการให้หัวใจการจับหน้าอก นี่ ผมว่านี่มันคือเหตุผลเว้ยที่แฟนบอลรักมันแม้ว่าเพื่อนๆครับ เราต้องกลับมาที่เรื่องของผลงานว่า เนี่ยฮะ สามปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลอ่ะนับแค่ในลีกอย่างเดียวเราไม่ต้องนับรายการอื่นก็ได้เอาแค่ในลีกที่เราคาดหวัง ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เล่นนะเล่นๆเรื่อยๆ แต่ประตูที่ทำได้ ปีแรกอยู่กับเรายิงเก้าลูกปีที่สอง สิบเอ็ดลูกทั้งๆที่ เล่นไปตั้งสามสิบหกเกมยิงสิบเอ็ดลูกเองแล้วก็ปีล่าสุดเล่นสามสิบตัวจริงแปด ยิงไปห้า ต้องยอมรับว่าตัวเลขมันไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่โอ้โหบรรลมหรอกแต่จะถามว่ามันได้ตามเกณฑ์ตามเป้าที่เราตั้งเอาไว้ไหมกับนักเตะค่าตัวที่เราซื้อมาในหลักแปดสิบล้านปอนด์ ต้องบอกว่าต่ำกว่าที่เราคาดเอาไว้ ไม่ได้แย่เกินไปขนาดนั้นแต่มันไม่ใช่ใช้คำว่าว่าดีไม่ได้แล้วก็ยังไม่แตะมาตรฐานที่เราต้องการ กี่ครั้งนะฮะ พลาดนะครับโล่งๆยิงไม่เข้า เยอะ ลูกนี้ก็หมูหกยิงออกเอาเอาเป็นว่าเยอะสถิติมันเลยออกมาแบบนี้ เอาตั้งแต่มาเล่นในยุโรปนะมีปีเดียวก็คือปีที่พีคกับเบนฟิก้าที่ตัวเลข เอ็กซ์ จี เป็นบวกที่เหลือลบทุกปี ลบทุกปีตั้งแต่เข้ามายุโรปยกเว้นปีพีคปีเดียว กับเบนฟิก้า เพื่อนๆเห็นตัวเลขนี้ไหมแต่ผมไม่ได้ว่าจะชี้อะไรครับสิ่งที่ผมจะชี้ก็คือ ขนาดว่า เนี่ยมาก็ยังไม่ได้ตามเป้าแต่เพื่อนๆลองดูกระแสแฟนบอลสิหรือแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเองของผมเองก็ตาม เรารู้สึกรักมันอะแล้วพอมันไปอย่างเงี้ยเรารู้สึกใจหายเรารู้สึกแบบ ไปแล้วเหรอวะ อืมแต่ผมก็ยังคงคิดแบบนี้จริงๆนะ ถูกต้องแล้วที่ขาย ในเมื่อไม่เข้าระบบหรืออะไรก็ตามสามปีเราก็ลองมาเยอะแล้วถ้าเราขายแล้วเราได้เงินเราสามารถเดินหน้าต่อในการไปซื้อคนนู้นคนนั้นมาแทนได้ มันก็ เข้าใจและก็ตัวนักเตะเองก็อยากย้ายด้วยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นตลาดเราได้ยินมาตลอดโรมาโน่พูดมาตลอดว่านักเตะอยากย้ายดังนั้นมันคือความประสงค์ของนักเตะเองด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นโชคดีนู่นเลย นะไปนู่นก็เก็บเงินเก็บทองบวกกับเค้นฟอร์มเก่งออกมาพอเค้นฟอร์มเก่งออกมาผมเชื่อว่านูนเยสมันจะมีวันที่กลับมาเล่นในยุโรป และมาเห็นหน้าค่าตากันในยุโรปอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อแบบนั้นส่วนขาออกตอนนี้สรุปแบบนี้แล้วกันเพื่อนๆดูตามนี้แต่ผมจะพูดสั้นที่สุดก็คือ เราเอางี้ซื้อเข้ารวมหมดเลยนะ จนถึงตอนนี้สองร้อยเก้าสิบห้าล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ ขาออกจนถึงนูนเยสนะมอร์ตันแล้วก็ไปจนถึงนูนเยสรวมแล้วสองร้อยล้านนั่นแปลว่าหักแบบสุทธิตอนนี้ลิเวอร์พูลใช้จ่ายไปแค่เก้าสิบสี่ล้านปอนด์เองนะ ซื้อสองเก้าซื้อสองร้อยเก้าสิบห้าขายสองร้อยอ่ะเท่ากับว่าใช้ไปเก้าสิบห้าเอง นี่คือตัวเลขครับ ทีนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเจ้าหนึ่งครับแว่นตา Ophtus นั่นเองนะครับผู้สนับสนุนช่องโคตรแอ็คนะครับอยู่กันมาอย่างยาวนานเช่นกันนะครับใครที่สนใจแว่นตาดีๆกรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้แล้วก็ขาแว่นแข็งแรงแบบตามสไตล์ Ophtus บิดงอได้รอบทิศทางแบบนี้ไปเลยครับแว่นตารุ่น Hover สองจุดศูนย์ ไปที่เพจของ Ophtus นะครับมีจริงๆมีรุ่นอื่นก็แข็งแรงเหมือนกันแต่รุ่น สองจุดศูนย์ เนี่ยผมว่ามันเท่ๆเข้มๆดุๆ cool ๆนะครับ ตอนสั่งซื้อพิมพ์คุยกับแอดมินนะอย่าลืมบอกว่า เค โอ ดี เอ ซี ที โค้ดส่วนลด เค โอ ดี เอ ซี ที โค้ดแอครับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยผมแปะลิงก์ไว้ให้ฝากด้วยนะครับสำหรับแว่นตา Ophtus นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูกันที่เบนจามินเชสโก้นะครับเบนจามินเชสโก้ ล่าสุดก็ต้องบอกว่า น่าจะใกล้ไปแมผีขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะว่า ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูได้แล้ว ค่าตัวเนี่ยนิวคาสเซิลตกลงกับไลป์ซิกแต่นักเตะไม่อยากเหมือนสุดท้ายนักเตะไม่ได้เลือกอ่ะนักเตะเลือกแมนยูนักเตะไปตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางแมนยูแล้วสัญญาห้าปีจนถึงปีสองพันสามสิบ ชัดเจนว่าเรื่องส่วนตัวจบแล้วทีนี้แมนยูกำลังทำการคุยกับทาง ไลป์ซิกอยู่เกี่ยวกับเรื่องค่าตัวละ ว่าจะจ่ายแบ่งสัดส่วนจ่ายเป็นผ่อนจ่ายยังไงเท่าไหร่อาจจะให้เท่านิวคาสเซิลแต่ขอเป็นเงินต้นที่น้อยกว่าไหมแล้วก็อาจจะแบ่งเป็นผ่อนจ่ายกี่งวดก็ว่าไปแล้วก็ add-on ก็ว่ากันไปว่าจะจ่ายยังไงคุยรายละเอียดตรงนี้อยู่ดังนั้นเราอนุมานการได้เลยว่าตอนนี้ดีลเบนจามินเชสโก้กับแมนยูไนเต็ดมันโอกาสเสร็จสิ้นกันได้เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละโอกาสที่จะจบดีลนี้กันได้เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่นิวคาสเซิลจะวืดดีลเชสโก้เราใช้คำว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ดังนั้นอนุมานการแบบนั้นไปได้เลย คำถามที่ตามมาก็คือแล้วอย่างนี้อีซักเนี่ยลิเวอร์พูลยังจะได้อีกไหมเนี่ยนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะเมื่อวานนี้อีซักครับมารายงานตัวฝึกซ้อมมามาที่ศูนย์ฝึกอีกอีกวันหนึ่งคือวันก่อนนะมารายงานแล้วก็มาอีกวันหนึ่งมาเนี่ย ยังไม่ได้ซ้อมนี่อันนี้คือเขาลงจากรถเลยนะครับรถจี๊ปคันนี้เห็นไหมเดินจึ๊กจึ๊กจึ๊กอยู่นะ เขายังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยครับคือแหล่งข่าวสายข่าวนิวคาสเซิลก็บอกตรงกันว่า เอ็ดดี้ฮาวยังไม่อนุญาตให้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าคุณหนีแคมป์มาคุณไปโน่นไปนี่ไม่ยอมมา pre-season อ่ะ คุณประท้วงเนี่ยมันก็คือการประพฤติที่ไม่ดีดังนั้นลงโทษคือหนึ่งแยกซ้อมเดี่ยวไปก่อนช่วงนี้ คุณทำผิดอ่ะคุณต้องคุณต้องโดนลงโทษไปก่อนนั่นคือหนึ่ง สอง มันมีงานปาร์ตี้บาร์บีคิว family barbecue ครับของนักเตะ ปรากฏว่า ไม่รู้ว่านักเตะไม่เชิญหรือว่าสตงสตาฟเขาคิดแล้วว่าจะต้องลงโทษด้วยการไม่เชิญไปไปไปปาร์ตี้บาร์บีคิวก็คือไม่ได้ไปบ้านเพื่อนๆหรือบ้านที่เขาจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวครับ อีซักไม่ได้ถูกเชิญไปเนี่ยนะ not invited นะครับ invite แปลว่าเชิญ not invite ก็ไม่ได้ถูกเชื้อเชิญไป นี่คือสองเรื่องที่เอามาอัปเดตกันและก็ ถามว่ามันจบไหม ถ้าแบบไม่ได้อีซักเอ่อขออภัย ไม่ได้เชสโก้อย่างเงี้ยแล้วเขาจะปล่อยอีซักให้เราไหมคือจนกว่าเราใช้คำนี้จนกว่าเขาจะต้องหาตัวแทนให้ได้ก่อน สายนิวคาสเซิลนะครับอย่างทางลีไรเดอร์บอกว่าหรือแม้กระทั่งเครกโฮปก็บอกเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะยืดอีกรอบแน่แต่ลิเวอร์พูลก็รู้ไงว่าทางนู้นเขายังไม่ได้ยังไม่ได้ตัวแทนอ่ะลิเวอร์พูลก็ยังไปยื่นอีกรอบไม่ได้ต้องรอเวลาให้เวลานิวคาสเซิลหาตัวแทนก่อน นะครับคำถามต่อมาแล้วตัวแทนอ่ะในเมื่อพลาดไปแล้วจะเป็นใครตอนนี้ชื่อของนิโคลาแจ็กสันถูกยกขึ้นมาจากเทเลกราฟโดยแม็กไมค์แม็กการ์ดบอกว่าขึ้นมาเป็นเป้าบนๆแล้วหลังจากพลาดหลายตัวแล้วนะกองหน้าเนี่ยพลาดเชสโก้พลาดชูออเปโดพลาดเอกิติเก้เนี่ยก็มีชื่อของแจ็กสันที่โผล่ขึ้นมา เบนเจคอบก็บอกเหมือนกันแล้วก็ราคาเนี่ยตั้งไว้แปดสิบล้านที่เชลซีตั้งเอาไว้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่นิวคาสเซิลต้องไปคุยกับ เชลซีต่อรองลงมาซึ่งผมเคยคุยกับ petrboat petrboat เชื่อว่าน่าจะต่อรองลงมาได้ประมาณหนึ่งอาจจะเหลือสักหกสิบล้านประมาณนี้น่าจะพอต่อรองได้ หกสิบล้านกว่าๆอะไรเงี้ยนะ แต่เดวิดออนสตีนบอกว่า มาดูเดวิดออนสตีนพูดบ้างเป็นนักข่าวระดับ tier top อยู่แล้วเราเชื่อเขาได้อยู่แล้ว พูดในพอดแคสต์นะครับนะพอดแคสต์ของ Athletic ยู เค ในตามที่ผมเปิดให้ดูนะเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าจริงๆผมไม่อยากจะฟันธงอะไรว่าเฮ้ยมันจะเกิดแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เอางี้แสดงความเห็นจากผมไม่เฉยนะ จากความรู้สึกของผมจากข้อมูลที่ผมมี ออนสตีนบอกว่าคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ดีลระหว่างลิเวอร์พูลกับอีซักสุดท้ายมันจะเกิดขึ้นแม้ว่าดีลของเชสโก้จะพลาดก็ตาม นะ แม้ว่าดีลของเชสโก้นิวคาสเซิลจะพลาดก็ตามแต่สุดท้าย ตลาดยังเปิดถึงวันที่หนึ่งกันยายนยังมีเวลาและเขาเชื่อว่าด้วยทิศทางตอนนี้อีซักอ่ะมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะไปลิเวอร์พูลอย่างเดียวเลยดังนั้นเนี่ยโอกาสยังไม่ปิดโอกาสกับอีซักออนซีนย้ำว่ากับลิเวอร์พูลยังอยู่ครับแม้ว่าเชสโก้นิวคาสเซิลจะวืดก็ตาม ส่วนบาโกล่ามันโผล่มาแบบนี้ครับสรุปให้สั้นที่สุดให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือโรมาโน่โผล่มารวมไปถึงจริงๆมีซาชาตาโบเรียรี่แล้วก็สื่อฝรั่งเศสอย่างเลกิฟด้วยบอกว่าแบดลี่บาโคล่าเนี่ยคือชื่อที่ลิเวอร์พูลเนี่ย จะหันไปล่าตัวหากสุดท้ายหมายถึงว่ายืดเยื้อไปหน่อยนะหากสุดท้ายแล้วอีซักแบบไม่ได้จริงๆอ่ะเขาไม่ขายหรืออะไรก็ตามด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอาจจะหันมาหาบาโคล่า อ่ะ บาโคล่าปีกตัวนี้เป็นปีกนะครับไม่ใช่กองหน้าแต่เป็นปีกที่โอเคอาจจะเล่นกองหน้าได้บางนัดแต่หลักๆคือเขาคือปีกแล้วเล่นมากสุดคือปีกซ้ายด้วย นะครับแต่โรมาโน่ก็ย้ำว่าจะไม่มีการเซ็นคู่นะคือตอนนี้โฟกัสอีซักถ้าได้อีซักก็ไม่เอาแบดลี่แต่ถ้าพลาดอีซักก็อาจจะมาลองคุยแบดลี่บาโคล่าชื่อว่าแบดลี่บาโคล่านะเออบาโคล่า อ่ะทีนี้ฝั่งเปเชจุดยืนคือไม่อยากขายไม่มีความตั้งใจจะขายเลยและจะมอบสัญญาใหม่ให้กับนักเตะด้วยกุนซือเอริเก้ก็เห็นนักเตะเป็นคนสำคัญดังนั้นมันก็จะมีความยากตรงที่ว่ามันเอ่อเปเชไม่อยากขายใดๆทั้งนั้นซาชาตาโวเดียรี่บอกว่าค่าตัวประมาณร้อยล้านที่ทางนั้นตั้งไว้โอ้โหแพงแพงมากนะครับอย่างไรก็ตามสื่อที่ออกมาปัดเรื่องนี้เป็นเจมส์เพียสนะครับแห่ง Athletic ยู เค บอกว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะสนใจบาโคล่าจริงทีมงานน่าจะชอบจริงแต่ลิเวอร์พูลวางแผนไปแล้วว่าจะดันลิโอเอ็นกูมาฮาขึ้นมาสู่ชุดใหญ่และมันเป็นตำแหน่งที่ทับกันตรงปีกซ้ายดังนั้นลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะไปขวางเส้นทางการขึ้นสู่ชุดใหญ่ของลิโอเอ็นกูมาฮา คือวงในอย่างเจมส์เพียส โต้เรื่องนี้ว่าไม่จริงลิเวอร์พูลไม่ซื้อปีก นะเออไม่ซื้อปีกแล้วก็เอ็นกูโมฮาถูกวางว่าจะขึ้นมาเป็น backup กักโปในปีนี้กักโปจะเป็นตัวจริงแล้วก็มีเอ็นกูโมฮาเป็น backup นั่นคือแผนงานของลิเวอร์พูลดังนั้นไม่มีแผนที่จะซื้อบาโคล่าที่เป็นตัวที่จะมาทับกับเอ็นกูโมฮา อ่ะก็เพื่อนๆจะเชื่อทางฝั่งพวกสายกลางที่อาจจะได้ข้อมูลจากเอเย่นอะไรมาหรือเพื่อนๆจะเชื่อเชื่อเจมส์เพียสล่ะที่เป็นนักข่าวสายหงส์ที่เขา เขาคงได้บีบมาว่าปีกซ้ายไม่ซื้อแล้วอ่ะแล้วเขามองว่าบาโคล่ามันเป็นปีกซ้ายเขาก็เลยมองว่าไม่ซื้อแต่ไอ้พวกฝั่งที่บอกจะซื้ออาจจะบอกว่าเฮ้ยอาจจะมองอันนี้เป็นตัวสารพัดประโยชน์ก็ได้เล่นทั้งปีกซ้ายทั้งกองหน้า แต่พอมาวิเคราะห์กันแล้ว เปแอสเชจะขายเหรอผมว่าดีลนี้ก็ยากจัดๆเลยดังนั้นติดตามกันต่อครับในอนาคตนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนี้นะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดส่ง donate Super Chat Super Sticker เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง KodAct ได้ไปสนับสนุนสปอนเซอร์ช่อง โคตรแอ็คได้นะครับไผ่ทิมเมอร์ออฟตัสแล้วก็รวมไปถึงกับกับดักยุงตัวเทพนะฮะอย่าง Control หกสิบหกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ